ทำ quest ต่อ ทำ quest ต่อ เอ๊ะ มารวมตัวกัน ไม่เห็นมีใครเลย อยู่ไหนกันนะ
We're back. Finally free from all those terrible jokes.
<laughs> ฉันไม่ค่อยได้เจอกับคุณไซโน่นอกเวลาทำงานสักเท่าไหร่ ได้เห็นเพื่อนกลับมาเข้าร่วมเทศกาลซับเซรุสที่ซูเมรุแบบนี้ เขาต้องดีใจมากแน่ๆ
That explains why he had all those jokes ready to go, even while on the job. Paimon will never understand how he doesn't give himself a cringe attack.
เออเออ
Candace? Did you have another vision?
ใช่ ฉันเห็นคนสองคนปรากฏตัวที่ตรอกเล็กๆนั้นในอีกไม่ช้า พวกเขาดูน่าสงสัยมาก เหมือนกำลังคุยเรื่องอันตรายบางอย่างอยู่
Dangerous? Maybe they're the bandits from earlier.
เห็นหน้าของอีกฝ่ายชัดไหม ไม่เลย เสียดายที่เห็นในคำพยากรณ์ค่อนข้างคลุมเครือ และมีคำพูดแค่ไม่กี่คำเอง แถมยังเป็นแค่เศษเสี้ยวด้วย
Then let's sneak up on them. If they're the ones looking to cause trouble during the Sabzeruz Festival, we should catch them in the act.
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน สัญญาณลับ เกิดเหตุระเบิด
Hey, did you hear that? Sounds like they're talking about something dangerous.
เข้าไปฟังใกล้ๆกัน รอจนกว่าเกวียนบุปผาจะผ่านไปแล้วพวกเราก็ค่อยๆดัน ยืนยันทิศทางและต้องไม่มีอะไรผิดพลาด หยุดแผนการของพวกคุณซะ เอ๋ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
Wait, it's you two? Oh, what kind of terrible plan were you talking about just now? Something about explosions and the flower carriage?
ความเชื่อมโยงของ คนคนหนึ่งคือหลักฐานของความคิดของเขา และ ความเชื่อมโยงที่น่ากลัวของเธอก็มาจากความคิดของเธอเอง ให้ตายสิไพมอน คิดอะไรกันอยู่เนี่ย พวกเรากำลังพูดถึงเซอร์ไพรส์ใน เทศกาลซับเซลุสอยู่ กันอยู่ต่างหาก แหม <laughs> พวกมึงนี่นั่งใส่จริงๆเลยเนี่ย ก็บอกแล้วไง ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้น ความสัมพันธ์ ของฉัน กับมันน่ะ ไม่ใช่ความเย็นชา การเมืองสักหน่อย ความคิดนี้ของนายอ่ะมันเกินไปแล้วนะ ดูเหมือนนายจะบอกว่า มันไม่โผล่มาเลยทั้งวันเลย สงสัย รู้ว่านายจะต้องจ่ายค่าจ้างให้มัน แต่นายไม่สามารถทำตามหน้าที่ที่รับผิดชอบได้ นี่ฉันพูดจา หดหู่อะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่าตั้งแต่ครั้งก่อนที่ให้มันไปซื้อกาแฟ หรอกเหรอ บางทีมันอาจจะเห็นว่าในสถาบันมีคนใหม่ๆเสนอตัวไปซื้อกาแฟ จนคิดเชื่อมโยงไปเองและไม่พอใจกับสถานการณ์ของตัวเอง ฟังนายพูดเข้าสิ ฉันน่ะไม่เคยคิด ว่ามันเป็นเด็กฝึกงานนะ หรือว่า จะเกิดเรื่องขึ้นระหว่างที่มันไปซื้อกาแฟคนเดียว และมัน โดนโจมตีจนต้องหนีออกจากบ้าน จากนั้นก็นึกถึงชีวิต จักรกลของตัวเองจนถึงตอนนี้ยิ่งคิดยิ่งโมโห ก็เลยตัดสินใจว่า จะไม่กลับมาอีกแล้ว จินตนาการล้ำเลิศดีนี่ เป็นไปไม่ได้หรอก ฉันน่ะเป็นคนสร้าง อ่านว่าอะไรวะ <laughs> อ่ะ ละจานด้วยเข้าใจแล้วกัน ฉันเป็นคนสร้างขึ้นมา ไม่มีทางที่จะเลือดเย็น แบบนี้แน่ ฉันดูแลมันเป็นอย่างดีทุกอาทิตย์เลยนะ หลังจากนั้นนายก็เดินทางมาถึงที่ท่าเรือออมอสและบังเอิญเจอกับฉันที่กำลัง ตรวจสอบเอกสารทางการอยู่ บังเอิญจัง กำลังจะไปหานายอยู่พอดีเลย แผนงานของฉันน่ะ เสร็จแล้วล่ะ ช่วยดูให้หน่อยสิ นึกว่านายจะมั่นใจ ในความสามารถของตัวเองแล้วซะอีก เปล่า ฉันแค่ให้นายช่วยยืนยันหน่อย เส้นทางเนี้ย เป็นไปตามแผนหรือเปล่า แต่เสียดายที่ฉันไม่รู้เส้นทางของขบวนเกวียนบุปผาในวันนั้นเลย อะไรนะ นี่นายไม่สนใจเรื่องพวกนี้เลยเหรอ สถาบันน่ะไม่ได้โน้มน้าวให้นาย ไปช่วยอะไรเลยเหรอ นี่ไม่ใช่หน้าที่ของฉันสักหน่อย ฉันน่ะ ไม่รู้ก็ไม่แปลกหรอก คิดว่าเขาจะโน้มน้าวฉันได้เหรอ ก็จริงน่ะ ก็ได้ งั้นนายช่วยดูแผนการระเบิดครั้งสุดท้ายนี้ให้หน่อยแล้วกัน ระเบิด ใช่ หอคอยลูกอมที่ฉันออกแบบเนี่ย จะพุ่งเข้าชนเกวียนบุปผาในเวลา ที่กำหนด จากนั้นก็จะระเบิดออก แล้วอุปกรณ์ที่อยู่ข้างใน จะปล่อยลูกอมออกมา ไปทุกทิศทุกทาง โอ้ แต่แน่นอนมันไม่ใช่ระเบิดอะไรที่รุนแรงหรอก ก็แค่ ระเบิดเหมือนดอกไม้ไฟเท่านั้นแหละ ฉันอ่าน วิทยานิพนธ์ด้านวิศวกรรมอาหารมาหลายฉบับแล้ว ถ้าทำให้ลูกอมอ่ะนิ่มมาก นิ่มมากพอ และ ทำให้เปลือกที่แตกกระจายนุ่มเหมือนผ้าที่ทอจาก สกินฟลาวเวอร์ และ จะไม่ สร้างความเสียหายใดๆ แล้วแหละ เมื่อสัญญาณลับปรากฏขึ้น ฉันจะ ให้ เปิด ใช้งานกลไก จากระยะไกลเพื่อให้แน่ใจว่าการระเบิดเกิดขึ้นในตำแหน่งที่กำหนด นายคิดจะระเบิดมันตอนไหน รอให้เกวียนบุปผาของท่าน เทพแห่งพฤกษาผ่านไปก่อน จะมีคนส่งสัญญาณลับ ถึงตอนนั้นพวกเราก็ค่อยๆดันมันออกมา จากนั้นก็ปัง ต้องดูทิศทางและระดับความชื้นด้วยนะ ใช่ เราคิดเรื่องนี้ไว้แล้วแหละ อุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้ในหอคอยลูกอม ก็เพื่อควบคุมปัจจัยเหล่านี้แหละ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก
Okay, so that's what all this was about?
รู้สึกว่าพวกเธอจะเชื่อว่าเป็นอย่างอื่นตั้งแต่แรกแล้ว
Well, about that.
ให้ฉันอธิบายดีกว่า ความสามารถในการมองเห็นอนาคตงั้นเหรอ ฟังดูลึกลับจัง น่าสนใจ พวกเธอใช้ความสามารถนี้เพื่อสร้างสมมติฐานขึ้นมาสำหรับปรากฏการณ์บางอย่างที่ไม่รู้จักแต่ผลลัพธ์กลับคลาดเคลื่อน โอ้ พูดแบบนักวิชาการ ดูจากตอนนี้แล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์นะ
Maybe you could dumb that down a little.
ถ้าสิ่งที่แคนเดสเห็นไม่ใช่อนาคตแต่เป็นอดีต สถานการณ์ก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นไปได้เหมือนกัน
The past?
พ่อค้าคนนั้นบอกว่าเครื่องกำเนิดพลังลมของเขาเคยพังมาแล้วครั้งหนึ่ง การที่เครื่องจักรขนาดเล็กพังเสียหาย สถานการณ์ก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ น้ำเสียงของเขาเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลซับเซรุสพอดี เวลาที่ท่าเรืออามอสคึกคัก ก็มักจะมีคนกองสินค้าไว้ตรงข้างทางอยู่เสมอ และการเลือกที่จะคุยกับสิ่งที่ลับๆ และการเลือกที่จะคุยกันในที่ลับๆ ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว คุณออยไอทำหมายความว่าพวกเราแค่เจอเหตุการณ์บางอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตงั้นเหรอ มีหลายอย่างที่ดูเหมือนจะแปลก แต่ก็เป็นแค่เหมือนจะเท่านั้น อาจเป็นเพราะอนาคตมีความคลาดเคลื่อน หรือเพราะมองเห็นอดีต ถ้าเป็นอย่างหลัง ฉันว่ามันน่าจะยอมรับได้มากกว่านะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ แต่ข้อสันนิษฐานนี้ไม่ได้มีเพื่อปลอบใจผู้คนหรอกนะ ฉันแค่เสนอมุมมองอีกมุมหนึ่งอย่างเป็นกลางน่ะ
Well, it does explain what we saw.
เงื่อนไขและสถานการณ์ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ถ้าตรวจสอบจริงๆ ก็ต้องคอยสังเกตทั้งสองมุม มองจากอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวนะ นายทำให้ฉันนึกขึ้นได้ว่า อาจจะหนีออกจากบ้านไปตอนที่หนีออกจากบ้านไปเพราะทนนายไม่ไหวเหรอ อัจฉริยะนี่ พูดเหมือนกับมันเพิ่งรู้จักฉันวันแรกเลย ฉันตั้งค่าเอาไว้แล้ว มันสามารถที่จะระบุเสียงของนายได้ เพราะมันก็รู้จักนายมานานแล้ว หรือว่ามีอย่างอื่นที่ฉันไม่รู้อีกงั้นหรือ
Kaveh, if Marak is missing, what's that thing coming toward us right now?
ฮะ เอ๋ เธอไปไหนมาเนี่ย อ๋อ มันคือกระเป๋าของคาเวเหรอ เมล็ดกาแฟในร้านไม่พอ เธอก็เลยไปช่วยหาของงั้นเหรอ อ๋อ ซื้อไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ นี่ดึงดันจังเลยนะ
Candace, something on your mind?
ฉันแค่กำลังคิดว่าถึงแม้สมมติฐานของคุณอไทธรรมจะมีเหตุผล แต่ถ้าเป็นแบบนี้จะอธิบายเรื่องกองคาราวานที่ถูกปล้นในทะเลทรายยังไงดีล่ะ
Huh.
โอ้ ทุกคนมารวมตัวกันแล้วเหรอ ทำไมถึงดูเครียดกันขนาดนี้ล่ะ แค่ปริศนานิดหน่อยนะอ๋อ ใกล้จะถึงเวลารวมตัวกันแล้วใช่ไหม พวกเราอ่ะเดินไปคุยไปก็แล้วกัน ฉันต้องไปที่วังแห่งปัญญาก่อน ไว้เจอกันนะ
Yep, bye-bye!
อือ ตัดจบก่อน